สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่channel ของ Whisper Tarot ค่ะ วันนี้นะคะแบงก์ก็จะมาอัปเดตค่ะ ดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีลัคนาพฤษภค่ะ เป็นดวงความรักค่ะ ประจำเดือนเมษายน 2566 นะคะ การทำนายค่ะเป็นแบบดวงโดยรวม เพราะฉะนั้นหน้าไพ่นี้อาจจะไม่สามารถตรงได้กับทุกท่านนะคะ แบงก์ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอให้คุณค่ะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ให้รับไปแต่พลังงานที่ดีนะคะ พลังงานบวกๆ แล้วก็ดูเป็นแนวทางเป็น guideline จะดีที่สุดค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลย ขอเริ่มที่ไพ่ Oracle ก่อนนะคะว่าสิ่งที่ไพ่ Oracle อยากจะมาบอกนะคะ กับคุณในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะ คืออะไร สิ่งที่ไพ่นะอยากมาบอกให้คุณนะคะเป็นคำแนะนำนะคะ ใบแรกคือ การรวมกันของหัวใจเนี่ยในภาพมันเหมือนคนสองคนเนาะ มากอดกันนะคะ เหมือนมามอบความรักให้แก่กัน ไพ่ยังบอกอีกด้วยนะคะ ว่าให้คุณให้โอกาสในเรื่องของความรัก แบงค์มองว่าเดือนนี้น่าจะมีสิ่งดีๆดีกว่าเกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณ ถ้าคุณเป็นคนโสดนะ น่าจะมีความรักนะคะ ใหม่ๆเข้ามาให้คุณให้โอกาสตัวเองนะคะ อย่าปิดใจ ลองศึกษาเรียนรู้ดูใจกัน แต่ถ้าเกิดว่าตอนนี้คุณเป็นคนมีคู่นะคะ หรือว่ามันเหมือนกับมันมีประเด็นอยู่ในเรื่องของความสัมพันธ์ อาจจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรเข้ามานะคะ ให้คุณนะคะให้โอกาสค่ะ ทั้งตัวคุณเองแล้วก็ให้โอกาสคู่ของคุณด้วยนะคะ ให้มาเหมือนกับมาจับมือกันอ่ะ มารวมพลังกันดีกว่า รวมใจเป็นหนึ่งนะคะ ที่จะฝ่าฟันค่ะ อุปสรรคต่างๆนะคะ เพื่อจะแบบพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปข้างหน้าต่อไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคำแนะนำที่ไพ่ Oracle อยากมอบให้กับคุณค่ะ ต่อไปค่ะเราไปดู energy ของคุณกันบ้างค่ะ energy ชาวพฤษภตอนนี้นะคะ ที่โดดเด่นในเรื่องของความรักหรือการงานการเงินนะคะ ว่าตอนนี้ energy ของคุณ เป็นอย่างไรบ้างค่ะ คุณมี energy ของ Ten of Wands ค่ะ เหมือน ดูน่าจะมีในเรื่องของ ภาระหน้าที่ต่างๆนะคะ ที่คุณแบกรับเอาไว้มากๆเลยในตอนนี้นะคะ แบงค์มองว่า อาจจะมีภาระในเรื่องของงานที่มาก หรือแบกรับภาระในเรื่องเงินก็ได้นะ หรือว่าในเรื่องของครอบครัวต่างๆนะคะ ตอนนี้มันมีลักษณะของ มันมีแรงกดดันอะความกดดันอะไรต่างๆที่เข้ามาสู่ตัวคุณนะคะ แล้วคุณก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยเหมือนกันท้อเป็นลักษณะของการที่แบบมันเหนื่อยเหลือเกินอะมันหมดไฟอะมันเหมือนมันจะสู้ไม่ไหวแล้ว เพราะว่าภาระต่างๆมันค่อนข้างเยอะ แต่ถ้า10คทาตรงนี้ที่ขึ้นมา ถ้าสื่อถึงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มันอาจจะเป็นในลักษณะที่เป็นความสัมพันธ์ที่คุณพยายามทุ่มเทให้เขามากๆนะ ทำเพื่อคนรัก แต่มันก็เหมือนว่ามันก็ ไม่ได้รับความรักหรือความใส่ใจนะคะ กลับมาเท่าที่ควร มันเลยทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย นอกจากนี้นะคะ จากพลังงานหน้าไพ่มองว่า มันอาจจะเป็นความรักที่มีการเบรกหรือการจบความสัมพันธ์หรือมันมีระยะห่างกันออกไปนะคะ เพราะว่า Nine of Pentacles ขึ้นมามันเป็นไพ่ที่สื่อถึงคล้ายๆกับเป็นคนโสด energy คนโสด หรือถ้าคุณไม่ใช่คนโสด มันเป็นในลักษณะที่มันเหมือนมีเขาคนนั้นแต่มันเหมือนไม่มีอ่ะมันเป็น energy แบบนั้น คุณมี energy ของการรอคอยนะคะ อาจจะเป็นการรอคอยเขาคนนี้แหละ ให้เขากลับมานะคะ กลับมาปรับความเข้าใจกันก็ได้ กลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าตัวคุณเองคุณยังไม่ลืมเขาดีกว่า ไม่ลืมเขายังตัดใจไม่ได้นะคะ มันยังมีอะไรบางอย่างที่ ยึดโยงเชื่อมโยงจิตใจคุณเอาไว้อะที่เขาอยู่นะคะ แต่ใบสุดท้ายดีมากมันมีพลังงานของ Wheel of Fortune ขึ้นมาแบงค์มองว่า สิ่งอะไรต่างๆที่มันเคยเป็น ช่วงของขาลงเนาะช่วงชีวิตขาลงเนี่ยมีเรื่องของการแบกรับภาระความสัมพันธ์ไม่ดี มันจะมีจุดเปลี่ยนค่ะ มันจะเป็นวงล้อเนาะที่เปลี่ยนแปลงไปโชคชะตาเนี่ยในภาพเนี่ยคุณจะกลับมาเหมือนกับพังอาจดีกว่าแบงค์มองว่าจากที่ไม่ดีมันจะเป็นช่วงขาขึ้นของคุณ ความพังอาจของคุณแบงค์มองว่ามันจะเป็นลักษณะนะ คุณน่าจะ move on ได้ก่อนประเด็นแรกนะคะ แล้วก็มีความสุขได้มากๆด้วยตัวเอง คุณมาโฟกัสที่ตัวเองมากยิ่งขึ้น พังอาจต่อไปแบงค์มองว่าอาจจะเป็นในเรื่องของความมั่นคงนะคะ ในเรื่องของการเงินหรืออาชีพการงานต่างๆ ที่มันมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ อันนี้ก็จะเป็น energy ของคุณค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เรามาดู energy ในฝั่งของเขาคนนั้นกันบ้างค่ะ แล้วเขาคนนั้นล่ะคนที่เหมือนดู นิ่งเนาะดู ห่างออกไปแล้วเนี่ย ตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้างค่ะ เขามีพลังงานของ Nine of Cups นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษ มีพลังงานของ Six of Wands นะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ แล้วก็ The Lover ค่ะ พลังงานของชาวลัคนาราศีมิถุน จาก energy ของเขานะคะไพ่คทาขึ้นมาหลายใบบางมองว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาค่อนข้างที่จะโฟกัสมากๆในเรื่องของการงาน อาจจะเป็นเพราะว่า เขา มีหน้าที่การงานหรือตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยใหญ่ก็ได้นะ หน้าที่การงานดีอะมีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เขาประสบความสำเร็จด้วยนะในเรื่องของการงานแม้มันจะมีอุปสรรคมาบ้างนะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีวัยที่แตกต่างจากคุณนะคะ หรือเป็นชาวต่างชาติได้ด้วย ถ้ามองในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แบงค์มองว่าเขาเป็นคนที่อาจจะ บางท่านละกันเนาะอาจจะเป็นคนเจ้าชู้ เขาสร้างความสุขต่างๆได้ด้วยตัวเอง เหมือนเขาไม่ได้ให้ความสำคัญในเรื่องของการมีครอบครัว หรือการที่จะผูกมัดใครในตอนนี้อะค่ะ เพราะว่าเขามีความสุขดีต้องพูดแบบนี้ดีกว่า อาจจะเพราะอย่างที่บอกชีวิตเขาดีอะ ชีวิตเขาดีทั้งในอาจจะเป็นทั้งในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง หรือว่าหน้าที่การงานของเขาเขาก็เลยยังไม่โฟกัสในตอนนี้ แล้วก็ถ้าตอนนี้เขาอาจจะมีลักษณะของการมีตัวเลือกทางเลือกนะคะ อยู่ในความรักความสัมพันธ์ค่ะ แต่เขาอาจจะยังไม่ได้แบบเลือกใคร แต่ถ้า The Lover ตอนนี้ไม่ใช่ในเรื่องของทางเลือกตัวเลือกในเรื่องของความรักนะ มันก็มองว่าตอนนี้เขามีสิ่งที่เขาต้องเลือกระหว่างการงานนะคะ หรือเรื่องของความรัก แต่มองจากหน้าไพ่อะดูแล้วอะเขาน่าจะเลือกให้ความสำคัญกับงานมากกว่านะคะ มากกว่าที่จะเลือกความรักเขาเลยยังไม่เหมือนกับยังไม่ได้ลงเอยกับใครแบบเป็นตัวเป็นตน ถ้าถามว่าตอนนี้เขาคิดอย่างไรกับคุณบางรู้สึกว่า บางท่านอาจจะมีการบล็อกกันไปแล้วด้วยเหมือนกันนะ เขาอาจจะบล็อกคุณหรือว่าคุณบล็อกเขา แต่เขาพยายามที่จะสืบส่องคุณเหมือนกันค่ะ สืบส่องดูว่าคุณเป็นอย่างไรในตอนนี้อาจจะมีความรู้สึกของความคิดถึงอยู่เหมือนกัน เพราะว่ามันก็เคยพูดเคยคุยกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็น energy นะคะ ในฝั่งของคุณ แล้วก็ในฝั่งของเขาค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูสถานการณ์นะคะ แล้วก็แนวโน้มในภาพรวมกันค่ะ สถานการณ์นะคะ พลังงานหลักเลยได้ Ten of Wands แล้วก็ Queen of Cups แบงค์มองว่ามันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ น่าจะเป็นตัวคุณนี่แหละนะ ที่เป็นฝ่ายทุ่มเท เพราะไพ่ใบนี้ขึ้นใน energy ของคุณด้วย คุณทุ่มเทให้กับเขามากๆนะคะ เพราะว่าคุณรักเขาอย่างจริงใจเลย คุณพยายามเอาอกเอาใจนะคะ พยายามทำให้คนรักของคุณมีความสุขมากที่สุด แต่อย่างที่แบงค์บอก Ten of Wands มันเหมือนมันเป็นการแบกภาระต่างๆเอาไว้ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียวค่ะ แต่ถ้า Ten of Wands ไม่ได้หมายถึงในเรื่องของการทุ่มเทความรักในตอนนี้แล้วเป็นสถานการณ์ มันอาจจะเป็นการแบกความทุกข์เศร้าอยู่ในใจก็ได้นะ เพราะจากหน้าไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ย คุณกับเขาอ่ะ มันมีสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน อาจจะเป็นในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้ง พอทะเลาะกันเสร็จปุ๊บก็เลิกลากันไปเลย อย่างกระทันหันจบ แต่ถ้าไม่ใช่ในเรื่องของการทะเลาะ มันอาจจะเป็นในลักษณะที่เขาคนนั้นนะคะ อยู่ดีๆก็ ห่างหายไปเลยจากความสัมพันธ์ ไม่บอกไม่กล่าวเลยอยู่ดีๆก็ไป เพราะว่าไพ่ในอดีตมันขึ้นมาในลักษณะที่ว่า เขามีการสร้างกำแพง อาจจะเป็นตัวเขานี่แหละที่เป็นคนบล็อกคุณก็ได้นะ เขามีความเหมือนกับความเฉยชาหรือความเย็นชาใส่คุณใน part อดีตนะคะ แล้วก็มันน่าจะมีระยะห่างเนี่ยเกิดขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้วนะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันมีลักษณะของความแตกต่างนะคะ ความแตกต่างของคุณกับเขาอาจจะมีในเรื่องของระยะทางก็ได้นะคะ เชื้อชาติได้ด้วยศาสนาวัฒนธรรม หรือความแตกต่างในลักษณะของหน้าที่การงานฐานะก็ได้นะ เป็นปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งอะไรปัจจัยที่เข้ามามีอิทธิพลละกัน ที่ทำให้คุณกับเขาอะต้องแยกห่างกันไป แต่มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ หรือทั้งสองฝ่ายเลยก็ได้ พอห่างกันไปแล้วเนี่ย มันก็อยากจะรู้เรื่องของอีกฝ่ายนะ ไปพยายามสืบส่อง หรือเป็นตัวคุณก็ได้เนี่ยที่อยากรู้ว่าแบบเฮ้ยทำไมอยู่ดีเขาหายไปอะไม่บอกกล่าวอะไรเลย คุณพยายามไป หาข้อมูลหา พยายามดูอะค่ะว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไร หรืออาจจะเป็นฝ่ายเขาด้วยนะคะ ที่พยายามสืบส่องคุณว่าพอเขาหายมาแล้วเนี่ย คุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คุณมีคนใหม่ไปแล้วหรือยัง แต่สำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะคะ ในเรื่องของความรักนะแบงค์มองว่า มันจะมีโอกาสดีๆดีกว่าค่ะ เข้ามาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ จะมีคนติดต่อเข้ามา คนติดต่อเข้ามาเนี่ยแบงค์มองว่าเป็น energy ได้ทั้งคนใหม่ๆที่เข้ามา หรือเป็นคนเก่าเลยนะ ถ้าเป็นคนเก่าๆคนเนี้ยที่คนเคยดีลกับคุณเนี่ยนะคะ เขาก็จะมาขอโอกาสเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้งหนึ่ง หรือถ้าเป็นคนใหม่ๆเข้ามาเขาก็อยากที่จะมาเริ่มต้นนะคะ สร้างความรักความสัมพันธ์ที่มีความมั่นคงกับคุณค่ะ คนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นอย่างที่บางบอกอาจจะเป็นคนที่ขี้อ้อนนะ ขี้อ้อนหรือเป็นรักต่างวัยก็ได้ แต่ว่าการที่เขาเข้ามาเขาก็จะพยายามเหมือนกับมาดูแลเอาอกเอาใจคุณนะคะ มันก็ทำให้คุณมีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับตัวเขาคนนั้นนะคะ เขาคนนั้นคนนี้หมายถึงคนที่อาจจะมี energy ของการห่างหายกันไปนะคะ เขาก็มี energy ของการที่อยากจะเริ่มต้นนะอยากจะเริ่มต้นนะคะ ความรักครั้งใหม่กับคุณด้วยเหมือนกัน เพราะเขามี energy ของมี passion กับคุณอยู่ค่ะ สำหรับตัวคุณเองค่ะ คุณได้พลังงานของ Queen of Pentacles มันเป็นความหวังของคุณมองว่าตอนนี้ ถามว่าคุณให้ความสำคัญในเรื่องของความรักไหมอาจจะเป็นเรื่องรองลงไป เพราะเหมือนกับคุณ move on แล้วไปข้างหน้า คุณพยายามโฟกัสที่ตัวเองไปสนใจมากๆในเรื่องของความมั่นคงนะคะ ในเรื่องของฐานะการเงินแล้วก็การงานของคุณค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาให้ไพ่นะคะ มาให้คำแนะนำกับคุณกันค่ะ Children ค่ะ ความรักครั้งใหม่ที่เข้ามาครั้งนี้หรือเป็นครั้งเดิมก็ได้นะ อาจจะเป็นในเรื่องของรักต่างวัยหรือมีคนที่แบบยังมี วุฒิภาวะอะไรต่างๆที่มีความเป็นเด็กก็ได้เอาแต่ใจก็ได้นะคะ แล้วไพ่ยังมาบอกอีกด้วยนะคะว่า ให้คุณนะคะแสดงออกนะซึ่งความรักนะคะไม่ว่าจะเป็นความรักใหม่ๆเนาะหรือความรักครั้งเก่าที่จะเข้ามานะคะอาจจะมีการสร้างโมเมนต์นะคะที่มีความโรแมนติกให้แก่กันอาจจะไปกินข้าวด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันนะคะเติมความหวานละกันให้กันและกันค่ะหรือเป็นในเรื่องของการมอบของขวัญก็ได้ไพ่ใบนี้ถ้าไม่เป็นคำแนะนำให้กับคุณอาจจะเป็นลักษณะว่าจะมีคนเข้ามาเนี่ยแหละมาแสดงความรักให้กับคุณค่ะในแนวโน้มในอนาคตนะคะอีกอันนึงที่ไพ่อยากแนะนำให้กับคุณคือ ไม่อยากให้คุณยึดติดค่ะเพราะเหมือนกับว่าการยึดติดเนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อความรักความสัมพันธ์กับคุณไพ่อยากให้คุณนะคะไม่ไป เขาเรียกว่าอะไรไม่อยากให้คุณไปฝากความสุขของคุณ ไม่ให้ฝากความสุขของคุณนะคะไปที่คนอื่นให้คุณค่ะสามารถสร้างความสุขได้ด้วยตัวเองแล้วแบงค์มองว่าคุณจะสามารถทำได้นะคุณจะสร้างความสุขได้ด้วยตัวเองมีความสุขกับตัวเองมากยิ่งขึ้นจริงๆค่ะ สุดท้ายค่ะขอข้อคิดค่ะให้กับชาวพฤษภว่าตอนนี้ชาวพฤษภควรทำอย่างไรดีคะ คำตอบคือไม่นะคะ ตอนนี้ถ้าชาวพฤษภมีคำถามอะไรในใจอยู่เหมือนไพ่มาเป็นไกด์ไลน์แล้วกันนะคะ มาแนะนำว่าคำตอบคือไม่ แต่อย่าลืมว่าทุกอย่างนะมันขึ้นอยู่กับตัวคุณเองนะคะ กับการตัดสินใจ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ไม่มีอะไรที่คุณจะทำได้ทั้งนั้นนะคะ ให้คุณใจเย็นๆก่อน มันน่าจะมีสิ่งดีๆนะคะ โอกาสดีๆนะในเรื่องของความรักเข้ามานะคะ สู่ตัวคุณแน่นอนค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวพฤษภค่ะ แบงก์ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ให้คอมเมนต์กับทางช่องนะคะ ขออวยพรให้คุณมีความสุขสมหวังในเรื่องของความรัก แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ